สวัสดีครับ วันนี้มาดูเป็นเหรียญพระจังหวัดนนทบุรีนะครับ เป็นเหรียญเก่านะครับ ปีสองสี่เก้าเก้านะครับ เรียกว่าเหรียญหลวงพ่อเหลือนะครับ วัดสร้อยทองรุ่นหนึ่งนะ แบบนี้นะครับ ทางซ้ายเนี่ยจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ส่วนทางขวาจะเป็นเนื้อปากก้านะครับ อ่า ส่วนเนื้อทองแดงเนี่ยก็จะมีกระไหลเงินกระไหลทองนะครับ ที่พบเจอนะ นี่ นี่เนื้อทองแดงนะ สภาพก็ผ่านการใช้งานมานะ นี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเจดีย์วัดสร้อยทองนะ สองสี่เก้าเก้า เป็นเหรียญที่ค่อนข้างหายากนะ พบเจอสวยๆยากนะครับ สวยอยู่หลักหมื่นนะครับ ไม่สวยอยู่หลักหลักพันนะ สภาพนี้นะครับ นะครับ นะ นี่เห็นไหม ให้ดูขอบตัด อันนี้จะ ผมรู้อาจจะคนละตัวนะ หรือใกล้เคียงนะ ตัวเดียวกันนะ อัลปาก้ากับทองแดงเห็นไหม ชุด เหมือนเลยนะครับ มีติ่งตรงนี้ เหมือนกันเลย นี่นะครับ อัลปาก้าทองแดงตัวเดียวกันนะ อ่า แต่หนาบางนี่อยู่ที่การรีดโลหะนะครับ อัลปาก้านี่มันจะข้างล่างนี่ตัดบางๆนะครับ เห็นไหม ลองเหมือนกันเลยนะครับ ตัวตัดเดียวกันแน่นอนนะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์นะ นี่แบบนี้ อัลปาก้าก็จะ นี้จะดูสวยหน่อยนะ แต่ว่าเก็บมาไม่ค่อยสวยนะครับ <laughs> หมายถึงว่าเหรียญคมกว่านะครับ คมกว่านะ ผ่านการใช้น้อยกว่านะครับ พื้นเหรียญเนี่ยจะมีรอยสายฝนวิ่งเยอะๆแบบนี้นะ นะ อ่าฮะ คมๆนะ เส้นใต้ฐานคมๆนะ ไม่ให้ดู ใครมีครับก็รับเช่านะ สวยๆเป็นหมื่นนะครับ ไม่สวยหลักพันนะ นะครับ หูเจาะปลิ้นๆเนี่ยนะ นี่นะ อ่า มีให้ดูสององค์นะ ใครมีนะครับ ส่งรูปมาดูได้นะ ที่ ไลน์ ดี แอท ไซน์ จี ยู เอ็น ซี เอ็ม นะ แอท ไซน์ จี ยู เอ็น ซี เอ็ม นะ ยินดีรับเช่านะครับ ขอบคุณครับ